สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุทุกคนครับ ครับมื่อนี้ก็ พามาชมแปดห้าสี่ศูนย์ของ ไอ้ไก่รถดันนะครับหรือว่าป๋าไก่รถดันเขตอำเภอเมืองกาดอย่างหัวจักเพิ่นนะครับผม โรงงานคู่กันครับเสียตุ้ยครับรถพอตุดบันเทพานะครับเป็นโมกันน้ำผมเลยนะครับผมพอดีผมว่างงานนะครับผมเลยขึ้นมาเด่นนะเพิ่นครับ พอได้มีคลิปให้พี่น้องเมืองนะครับ เพิ่นว่าหมางปลาอะไรละเจ็ดพันหานะครับสองไร่ครับอยู่นี่ อยู่กับรุ่นใหญ่เลยครับ หกสี่ศูนย์กับแปดห้าสี่ศูนย์นะครับผม เก้าสิบแรงกับแปดสิบห้าแรงมาครับ รุ่นใหม่ก็ออกมาอีกนะครับเก้าแปด ก็แปดแปดแรงมาแต่ว่าผมมาหลังคาอันมองามมันคือรุ่นเก่ามา แต่ก็อาจจะใส่ดีของเขาอยู่หรอกครับ ตำปลาหมางโพดนะครับอยู่นี่ หมดครับเสียเบียร์วนมาเหมือนกันครับวันนี้ คลิปอาจจะซ้ำกันได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับผม เดี๋ยวมีความโหดไม่ให้เมืองเรื่อยๆครับ ดินแกนแห้งพี่น้อง คือว่าแล้วครับมันแหลงงามนี่ ห่อนก็ห่อนพี่น้อง ทอเนี่ยว่าเป็นสามนิ้วครับกัน ดินแกนแห้งพี่น้องฝนก็บ่ตก ขนาดผ่านสามใบยิบหกยังบ่อยากเขานะครับเพราะเราแห้ง ผ่านสามโค้งสี่ครับแห้งเขาดีนะครับคัน เพราะว่าเพิ่นยับพานออกกันมันห่างกันนะครับ มาชมกันเมืองพี่น้องว่ากกไม้ต้นนี้ใส่เวลาโดนปานใด ต้นนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ครับมันแกนนะครับ โอ้ยปีนไปเลยพี่น้อง เมืองที่ละขั้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวชมแปดห้าแล้วสิพาไปชมหกสี่ศูนย์ครับ ผ่านหน้านี่ประสบการณ์โชกโชนเลยครับผมสอดเท่านั้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหางสามปาดของใหม่ใกล้ๆครับ โอ้ขวดเต็มร้อยเต็มอยู่พี่น้อง ขนาดใบยิบหกเลยครับ ผ่านสามโค้งสี่ครับของตาสั่ง โค้งไข่ยังดีนะครับผมว่านี่ จิ้มอย่างเดียวเลยครับผมรุ่นนี้ สี่นาทีผ่านไปครับ สิบนาทีน่าจะลงนะครับผมว่า เพราะว่าดินมันแก่นะครับถ้าอยู่ดินทรายออกแล้วบัด ถือว่าปั๊มหนายังดีนะครับคันนี้ รถสี่ปีครับ งัดหล่อหลังลอยได้ครับ สนแล้วผม ปกติยิงเลยครับพี่น้องมันแกนแห้ง แกนเป็นนายครับยามนี่ ตามอ่างป้าเนี่ยผมว่าหนาฝนนี่พอดีเลยครับบ่แพ้รถหลาย แต่ว่าคือว่าแล้วครับหามีมายามไรก็ต้องเขายามนั่น เลือกบ่ได้ครับพี่น้อง ทีมงานนี่ก็งานบ่ขาดสายนะครับ คุณภาพดีกันครับผม เขตอำเภอเมืองครับ แถวบรรพสุขหนเทพาบรร นำคำแดงแถวนี้เพิ่นก็คล้องคือกันแหละครับผม เขตไผเขตมันคือว่าล่ะครับ ไปขาเก่าครับพี่น้อง เสียตุ้ยหกสี่ศูนย์มาคาดเบิดว่าซั่นครับ ได้ยินแต่เสียงทอครับรถคาดเบิดว่าซั่น รถคันนี้สภาพภายนอกมันก็ว่ายังงามๆใสๆอยู่นะครับผม แต่ว่าก็ได้แปดเก้าพันชั่วโมงนะครับงานมันหลายครับ รอเมืองพี่น้องสิบนาทีสิออกได้บ่ เพราะว่าดินมันแกนแห้งนะครับ รอนาในใหญ่แห้งครับแปดห้าสี่ศูนย์ โอ้แดดก็แดดพี่น้องฮ้อนก็ฮ้อนนี่นี่ ขนาดเพิ่งอาบน้ำมานะครับ เอาแห้งครับเดือนนี้ ลมก็บ่มี มันเป็นยังไงดอกหนาวก็หนาวโพดแดดก็แดดโพดครับ เสาะลงไปพี่น้องแกนแห้งอีดีนี่ โอ้ดีแนวผมยอมเลยครับแกนหลายครับ ทีมงานนี่ตีปลานี่หลายเลยนะครับ มากหลายครับทีมงานนี่ ส่วนมากจะเป็นทั้งตีปลานะครับ ไหนมากเลยนะครับหกสี่ศูนย์ครับแปดห้าสี่ศูนย์ ใกล้แล้วครับใกล้สีออกกันแล้วครับ สิบนาทีผ่านไปครับ สงสัยเสียวดินมาห้องอะถอยต่ำนะครับ รุ่นเดียวกันครับไอ้ต่อต่อมแท็กเตอร์นะครับคันนี้แปดห้าสี่ศูนย์ครับ แต่คันนี้โบเดิมครับ คันของไอ้ต่อต่อมเป็นโบแตงนะครับผม ท่อตัวนี้แล้วก็ใส่ได้ท่อพักนะครับผมเป็นท่อหอนของผม จังหวะมันค่อยหอนครับละว่าเรามาหอนนะครับ ถึงเวลาแล้ว หางพิฆาต ถึงเวลาถอยต่ำ หัวลงก็ต้องลงละ ฮึบ ตีงนะครับตีงนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนไม่สิดีดสิหัว เออตุ๋ยแดงเนาะขาดรถเบิด คือตะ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 อยู่ หกสี่ศูนย์เอา ลง YouTube ครับผม ลง YouTube ครับ ห้องกันไปครับ โอ้ไงแห้งพี่น้อง น้ำหนักมันได้เองก็ ตำง่ายนะครับพี่น้อง รถหนักธรรมดานะครับ โอ้แกนไรพี่น้องใช้เวลาโดนเติบไปนี่ สิบสามนาทีเลย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ สิบห้านาทีสิบ่ลงบ่ ปาดไม้นะครับผม ดินแกนแห้งพี่น้อง หากมันก็หลาย ต้นอะล่างนะครับนี่ ภาษาอีสานมองว่าภาษาไทยเอิ้นหยังครับ บึกบึนครับแปดห้าสี่ศูนย์ ครับสิบห้านาทีแล้วเมือง อี พี สองนะครับว่าสิลงได้บ่ หาเมือง อี พี สองนะครับพี่น้อง มันโดนหมดครับยานคลิปมันยาวนะครับ